ค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีผักแป้นนะคะ หรือว่ากุ้ยช่ายค่ะ เราจะมาทำไข่เจียวกุ้ยช่ายทานกันนะคะ ขั้นแรกก็นำผักกุ้ยช่ายของเรานะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ตัดส่วนของหัวกุ้ยช่ายนะคะ ที่ส่วนสีขาวๆแข็งๆออกนะคะ ใช้แต่ใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำพริกสดนะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ นำมาซอยให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ใส่ชามเลยค่ะ เตรียมไข่ไก่นะคะ 4 ฟองค่ะ ใส่ในชามเลยนะคะ ตีให้ไข่ไก่แตกนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะ เราจะปรุงรสนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ 1 ช้อน ใส่แค่2อย่างนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้ขึ้นฟูค่ะ แบบนี้ค่ะ เตรียมกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืช รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ไข่ที่เราปรุงไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เจียวประมาณนี้ค่ะ กำลังน่าทานแล้วก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะเมนูไข่เจียวกุ้ยช่ายนะคะ ค่ะ เรามาปรุงต้มขมกันเลยนะคะ ใส่ชูรสปลายช้อนค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำจิ้มเนื้อวัวนะคะ หรือว่าดีวัวขวดค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวคั่วนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นคั่วแล้วนะคะ 1ช้อนชาค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยนะคะ อันนี้เป็นสูตรปรุงของที่ร้านที่ขายต้มแซ่บเลยนะคะ เราขายทั้งต้มแซ่บเนื้อแล้วก็ต้มขมเนื้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อที่เราต้มไว้นะคะ มีทั้งเครื่องใน สะใบายนาง เอ็นแก้ว แล้วก็ม้ามปากหนามวัวค่ะ นี่ค่ะ เวลาต้มก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ ช่วยดับกลิ่นได้เยอะเลยค่ะ ปรุงง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มพริกได้นะคะ หรือว่าชอบขมกว่านี้ก็เพิ่มดีได้ค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เมนูต้มขมเนื้อวัวค่ะ ตัวนี้เอ็นแก้วจะเปื่อยมากเลยนะคะ ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ